หันตมยังโอวาทปาติโมกขคาทายโยปนามาเส
สาภาปาปัสสะอาการนัง การไม่ทำบาปทั้งปวง กุศลสุปสัมปทา การทำกุศลให้ถึงพร้อม สาจิตตปริโยทปนัง การชำระจิตของตนให้ขาวรอบ เอตังพุทธานาสาสนัง คำสามอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขันติปรมังตโปติติคา ขันติคือความอดกลั้นเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง นิพพานังปรมังวทันติพุทธา ผู้รู้ทั้งหลายกล่าวพระนิพพานว่าเป็นธรรมอันยิ่ง นาหิปปะจิโตปรูปคาติ ผู้กำจัดสัตว์อื่นอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิตเลย สามโนโหติปรังวิเหตยันโต ผู้ทำสัตว์อื่นให้ลำบากอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะเลย อนุปวาโทอนุปคาโท การไม่พูดร้ายการไม่ทำร้ายปาติโมเกจะสังวโร การสำรวมในปาติโมกข์ มาตัญญุตาจะปัสสัสมิง ความเป็นผู้รู้ประมาณในการบริโภค ปันตัญจะสยนาสนัง การนอนการนั่งในที่อันสงัด อาทิจิเตจะอาโยโก ความหมั่นประกอบในการทำจิตให้ยิ่ง เอตังพุทธานาสาสนัง ธรรมหกอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย